เราจะปล่อยให้เขาเป็นหนอนบ่อนไส้ต่อไปไม่ได้แก้ว ขุนศึกเพลิงกล่าวเสียงแข็ง แต่เราต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนพอที่จะเปิดโปงเขาต่อหน้าแม่ทัพใหญ่ ดาวอังคารเล็งดาวเสาร์กำเนิด แก้วพึมพำด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ขุนพิชิตภัยกำลังจะทำอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่าเดิม เขาจะพยายามทำลายชื่อเสียงของเจ้า หรือไม่ก็พยายามกำจัดเจ้าอย่างเปิดเผย ไม่กี่วันต่อมา ขุนพิชิตภัยเริ่มเคลื่อนไหว เขาเริ่มปล่อยข่าวลือในหมู่ทหารว่าขุนศึกเพลิงมีความสัมพันธ์ลับกับจอมโจรเมฆดำซึ่งเป็นภัยต่อความมั่นคงของกองทัพ ข่าวลือเหล่านี้เริ่มสร้างความคลางแคลงใจในหมู่ทหารบางส่วน ขุนศึกเพลิงตระหนักดีว่า นี่คือกลชูพิษแสลง ที่ขุนพิชิตภัยใช้เพื่อสร้างความแตกแยก และความไม่ไว้วางใจในหมู่ทหาร และทำลายชื่อเสียงของเขา แต่เขาก็ไม่หวั่นไหว เขากลับใช้ความสงบและสติปัญญาในการรับมือ เราจะแซงทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับข่าวลือเหล่านั้น และทำตัวให้เป็นปกติ เพื่อให้ขุนพิชิตภัยย่ามใจ และเผยไตออกมาเอง แก้วพยักหน้า ข้าจะช่วยเจ้าเพลิง ข้าจะใช้วิชาโหราศาสตร์ คำนวณหาจังหวะที่เหมาะสมที่สุดในการเปิดโปงเขา ในขณะเดียวกัน ข่าวกรองก็รายงานว่า ทัพเขมรกำลังเตรียมการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้ง โดยมีเป้าหมายคือการยึดพระนครศรีอยุธยาให้ได้ กองทัพอยุธยา เคลื่อนพลออกไปรับมือกับทัพเขมรที่กำลังโหมโรงเข้ามา การรบดำเนินไปอย่างดุเดือด ทัพเขมรมีกำลังพลมหาศาล และเข้าโจมตีอย่างไม่ลดละ ขุนพิชิตภัยนำทัพหน้าเข้าปะทะอย่างกล้าหาญ แต่เขาก็เริ่มแสดงท่าทีที่น่าสงสัย เขาออกคำสั่งที่ดูเหมือนจะทำให้ทัพอยุธยาเสียเปรียบ ในจังหวะที่การรบกำลังชุลมุน ขุนพิชิตภัยสั่งสัญญาณลับบางอย่างไปยังแม่ทัพเขมร และสั่งการทหารใต้บังคับของตนนับแสน หันคมดาบใส่ทหารอยุธยาด้วยกันเอง และทันใดนั้น ทัพหลวงของเขมรก็พุ่งเข้ารุมโจมตีทัพอยุธยา ซึ่งมีกำลังพลเหลือเพียงห้าหมื่นเศษ ทรยศ เสียงตะโกนของทหารอยุธยาบางคนดังขึ้น ขุนศึกเพลิงพระการเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด เขาไม่รอช้า เขาพุ่งทะยานเข้าสู่ใจกลางสนามรบ มุ่งตรงไปยังขุนพิชิตภัย ที่กำลังจะควบม้าหลบหนีไปสมทบกับทัพเขมร ขุนพิชิตภัย เจ้ากล้าทรยศแผ่นดิน ขุนศึกเพลิงพระการคำรามเสียงสนั่น ขุนพิชิตภัยหันมามองด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยโทสะ ชักดาบออกมาเตรียมต่อสู้ ขุนศึกเพลิงพระการควบม้าพุ่งเข้าประชิดตัวขุนพิชิตภัย ดาบในมือของเขาฟาดฟันเป็นวงโค้ที่รวดเร็ว ขุนศึกเพลิงพระการใช้การบังคับม้าวิ่งขนาบข้าง ไม่ยอมให้ขุนพิชิตภัยมีโอกาสหนี ขุนพิชิตภัยพยายามใช้เพลงดาบที่ร่ำเรียนมาต่อสู้ แต่เพลงดาบของขุนศึกเพลิงพระการนั้นเหนือชั้นกว่ามาก เขาใช้การรุกรับที่รัดกุมรวดเร็ว และการเดาใจคู่ต่อสู้ทำให้ขุนพิชิตภัยไม่สามารถจับจังหวะได้ เพียงไม่กี่อึดใจ ดาบของขุนศึกเพลิงพระการก็ฟันใส่ข้อมือของขุนพิชิตภัยขาดสะบั้นทำให้ขุนพิชิตภัยร้องด้วยความเจ็บปวด ดาบหลุดตกจากมือ
ทหารอยุธยาทั้งหมดต่างตกตะลึงและโกรธแค้นขุนพิชิตภัย เขาถูกขุนศึกเพลิงพระการจับกุมตัวได้ในที่สุด ท่ามกลางสนามรบที่ยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดกับทัพเขมร การทรยศของขุนพิชิตภัยถูกเปิดเผยอย่างหมดเปลือกต่อหน้าเหล่าทหารนายกองทุกคน
ขณะที่ทัพเขมรเองก็สับสนกับการขาดการประสานงานจากผู้ทรยศ แม่ทัพฝ่ายเขมรเมื่อเห็นว่าแผนการลอบกัดทัพอยุธยาไม่สำเร็จ แถมขุนพิชิตภัยยังถูกจับกุมได้ ก็คำรามด้วยความโมโห สั่งให้ทัพเขมรโหมกระหน่ำโจมตีอย่างเต็มกำลัง หวังจะบดขยี้ทัพง่าอยุธยาที่กำลังสับสนให้สิ้นซาก แต่ขุนศึกเพลิงพระการไม่ปล่อยให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปกว่านี้ เขาใช้จังหวะที่ขุนพิชิตภัยถูกจับกลุ่ม และทัพเขมรกำลังโหมบุกอย่างบ้าคลั่ง ให้เป็นโอกาสในการพลิกสถานการณ์ ฟังข้าให้ดีพวกพ้อง ขุนพิชิตภัยคือผู้ทรยศ บัดนี้มันถูกจับกุมแล้ว เราจะไม่มีหนอนบ่อนไส้ในกองทัพอีกต่อไป ถึงเวลาแล้วที่เราจะรวมใจกัน บดขยี้ศัตรูของแผ่นดินให้สิ้นซาก ขุนศึกเพลิงพระการประกาศก้อง เสียงของเขาเต็มไปด้วยอำนาจและพลังทำให้ทหารอยุธยาที่หลงผิดไปเข้าฝ่ายเขมรที่กำลังสับสน กลับใจมาช่วยปกป้องบ้านเมืองอีกหน แต่ทัพหน้าแสนห้าของอยุธยาก็ยังน้อยนัก หากเทียบกับทัพหลวงของเขมร ขุนศึกเพลิงตัดสินใจสั่งทหารในกองโจมตีอย่างเต็มรูปแบบ ไม่มีถอย ไม่มียอมจำนน เพื่อลดทอนกำลังศัตรู รอทัพหลังเข้ามาสมทบช่วย ตีกลองศึกให้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวส่งสัญญาณ ทหารเขมรที่กำลังโหมบุกต้องชะงักงัน ด้วยความตกใจกับเสียงที่ดังสนั่น และขวัญกำลังใจที่กลับมาของทัพอยุธยา ครู่เดียว เสียงโห่ร้องของทัพหลังอยุธยากว่าสามแสนห้าก็ดังระงมมาจากราวป่า มุ่งตีขนาบข้างสนามรบเข้ามา เสียงสีหนาทปืนใหญ่นับร้อยกระบอก ดังสนั่นไปทั่วทั้งบริเวณ ขุนศึกเพลิงพระกาไม่รอช้า ขวบม้ามุ่งทะยานเข้าสู่แนวรบของเขมร ดาบในมือของเขาฟาดฟันเป็นวงโค้งรวดเร็ว เล็งดวงตาของทหารเขมรอย่างแม่นยำ พวกเราจุดอ่อนของพวกมันคือดวงตา เสียงขุนศึกเพลิงประกาศกึกก้อง
ถึงแม้ทหารอยุธยาจะล่วงรู้จุดอ่อนของทหารเขมร แต่การเล็งฟันเฉพาะดวงตาก็ทำให้ฝ่ายอยุธยาเสียเปรียบอยู่ดี ความคงกระพันชาตรีของทหารเขมรกลายเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวง เราจะทำอย่างไรดีแก้ว หากไม่ทำอะไรสักอย่างกับความหนังเหนียวของพวกมัน มีหวังทัพอยุธยาคงต้องพ่ายเป็นแน่ ขุนศึกเพลิงหันตะโกนถาม แก้วทำสีหน้าครุ่นคิด ในมือยังกำดาบแน่น แล้วเงยหน้าขึ้นมองดวงตะวัน พร้อมกับนับนิ้วมือจับยามอยู่อึดใจ แล้วแก้วก็หันมามองขุนศึกเพลิง ที่กำลังฟาดฟันข้าศึกอย่างโอลหม่าน
เห็นที สวรรค์คงจะเข้าข้างอยุธยา แก้วตะโกนไปทางขุนศึกเพลิงสหายรักอย่างสุดเสียง วันนี้เป็นวันที่จะเกิดสุริยคราสตอนเที่ยงตรง หลวงตาเคยสอนว่าเวลาที่เกิดสุริยคราสหรือจันทคราสคนที่มีวิชาอาคมของมันจะเสื่อมถอย จริงหรือแก้ว ดวงตาขุนศึกเพลิงฉายแววมีความหวัง เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า อีกอึดใจเดียวก็จะเที่ยงวัง ขุนศึกเพลิงไม่รอช้า รีบร้องประกาศให้ทหารอยุธยาที่เริ่มถอดใจ ได้รู้ล่วงหน้าเพื่อบำรุงขวัญกำลังใจแก่กองทัพ
พวกเราเวลาเกิดสุริยคราสคือเวลาตายของพวกเขมร เที่ยงวันนี้คือเวลาตายของพวกมันแล้ว ทหารฝ่ายอยุธยาเมื่อรู้ดังนั้น ก็จับจ้องรอคอยเวลา ส่วนทหารเขมรเริ่มจะเสียขวัญ แม่ทัพใหญ่เขมรเห็นท่าไม่ดี จึงตะโกนก้องเรียกสติเหล่าไพร่พล อย่าไปหลงกลพวกมัน พวกมันไม่ใช่เทวดาที่จะยังรู้ฟ้าดินได้ ใครเด็ดหัวแม่ทัพใหญ่อยุธยาได้ กูจะให้ทองแสนชั่ง ดวงตะวันเคลื่อนลอยพุ่งขึ้นสูงเหนือศีรษะ สายลมพัดฝุ่นละอองดิน ลอยฟุ้งตลบอบอวน บรรยากาศรอบด้าน เริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพราะว่ามีเงาดำทมิฬกำลังกลืนกินแสงสว่างของดวงอาทิตย์ ทอดเงาดำปกคลุมไปทั่วทั้งสนามรบ เสียงคมดาบปะทะกัน ยังคงดังเซ็งแซ่เหมือนเดิม แต่ทว่า กลับมีเสียงร้องระงมสุดน่าเวทนา เป็นสำเนียงเขมรดังสอดแทรกขึ้นมาด้วย พวกเรา เนื้อหนังของพวกเขมรมันไม่เหนียวแล้ว เสียงตะโกนของทหารนายหนึ่ง ดังขึ้นมา บัดนี้ ความคงกระพันชาตรีของไพร่พลเขมรกำลังถูกสุริยคาตกลืนกินเข้าไปด้วย ร่างกายที่เคยคงทนต่ออาวุธทุกชนิด บัดนี้ถูกทหารอยุธยาฟันขาดง่ายๆราวหยวกกล้วย
พละกำลังที่เคยทรหดจาดว่านยาอาคม ก็กำลังลดลงเรื่อยๆ จนแม้แต่เรี่ยวแรงจะหยัดยืนก็แทบไม่ไหว ความมั่นใจก่อนหน้านี้ของแม่ทัพเขมร บัดนี้แปรเปลี่ยนเป็นความหวาดกลัว
ถอยทัพ ถอยทัพ แม่ทัพฝ่ายเขมรสั่งการด้วยความเจ็บแค้น ทัพเขมรเริ่มถอยร่นอย่างอลหม่าน ขุนศึกเพลิงพระการไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป เขาตัดสินใจสั่งทหารแนวหน้าอยุธยา พุ่งเข้าโจมตีจากทุกทิศทาง ทำให้ทัพเขมรถูกโอบล้อมและบดขยี้ แม่ทัพเขมรพยายามหาทางหนีอย่างสุดชีวิต แต่ก็ถูกทัพอยุธยาไล่ต้อนจนมุม การรบดำเนินไปจนถึงยามบ่าย ดวงตะวันคล้อยต่ำลง สุริยคราสหายไปพร้อมกับความโกลาหลของสงคราม ไพร่พลเขมรนอนตายเรียงรายราวใบไม้ร่วง ทัพเขมรแตกพ่ายพังยับเยิน แม่ทัพเขมรผู้เป็นมือขวาของพญาระแวก ถูกตัดหัวกลางสมรภูมิรบ ท่ามกลางความยินดีของเหล่าทหารอยุธยาที่โห่ร้องกึกก้อง
ภัยคุกคามจากเขมรถูกกำจัดลงได้สำเร็จ และผู้ทรยศก็ได้รับผลกรรมที่ก่อไว้ หลังจากการรบครั้งสุดท้ายสิ้นสุดลง แผ่นดินอยุธยากลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ขุนพิชิตภัยผู้ทรยศ ถูกนำตัวไปตัดหัวและเสียบประจาน ได้รับโทษทัณฑ์ตามความผิดอย่างสาสม ขุนศึกเพิงพระการได้รับการยกย่องเป็นวีรบุรุษจากสงครามสามทิศ เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นแม่ทัพแห่งอยุธยา ด้วยคุณสมบัติของผู้นำที่เปี่ยมด้วยความรู้ความสามารถ ชัยชนะครั้งนี้เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอยุธยา
แสงอรุณยามเช้าทาบทาขอบฟ้าเหนือพระนครศรีอยุธยาอย่างอ่อนโยน ไม่ใช่แสงที่สาดส่องลงบนสมรภูมิเลือดอีกต่อไป แต่เป็นแสงแห่งความหวังและความสงบสุขที่กลับคืนมา เสียงโห่ร้องยินดีของเหล่าทหารและประชาชนดังกึกก้องไปทั่วแผ่นดิน ขุนศึกเพลิงพระการยืนอยู่บนกำแพงเมือง มองไปยังทุ่งราบเบื้องล่างที่เคยเป็นสมรภูมิอันดุเดือด บัดนี้กลับเงียบสงบลงแล้ว แก้วเดินเข้ามาหยุดยืนข้างๆสหายรัก ใบหน้าของเขามีรอยยิ้ม เราทำสำเร็จแล้วเพลิง แผ่นดินกลับคืนสู่ความสงบสุขแล้ว แก้วกล่าว น้ำเสียงเปี่ยมด้วยความโล่งใจ
เพลิงพยักหน้า ใช่แก้ว เป็นเพราะความร่วมมือของทุกคน และวิชาที่หลวงตาสอนมา ขุนศึกเพลิงและแก้ว ตัดสินใจเดินทางกลับไปยังวัดดงสัก เพื่อกราบลาหลวงตา ผู้เป็นอาจารย์และพ่อผู้ให้ชีวิตใหม่แก่เขา หลวงตายิ้มอย่างเมตตาเมื่อเห็นศิษย์เอกทั้งสอง เจ้าทำได้ดีมากเพลิง หลวงตากล่าว เป็นเพราะคำสอนของหลวงตาขอรับ ขุนศึกเพลิงตอบอย่างนอบน้อม หลังจากนั้นขุนศึกเพลิงได้เดินทางไปพบกับแม่พิกุลอีกครั้ง หญิงสาวผู้เป็นดั่งแสงสว่างในใจของเขา ตลอดการเดินทางอันยาวนานและโหดร้าย แม่พิกุลมองขุนศึกเพลิง ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรักและความภาคภูมิใจ ข้ากลับมาแล้วแม่พิกุล ข้ากลับมาเพื่อปกป้องเจ้า ขุนศึกเพลิงกล่าว น้ำเสียงอ่อนโยนลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ความรักที่เก็บงำไว้ได้เบ่งบาน ขุนศึกเพลิงและแม่พิกุลได้ครองคู่กัน ส่วนแก้วเขากลับเข้าสู่ผ้ากาสาวพัดอีกครั้ง แผ่นดินอยุธยาเจริญรุ่งเรืองและสงบสุข ราษฎรอยู่ดีกินดี ไม่มีภัยสงครามมาคุกคาม เรื่องราวของขุนศึกเพลิงพระการ เด็กวัดผู้ซึ่งเติบโตมาพร้อมกับวิชาดาบ และตำราพิชัยสงคราม แสดงถึงความรักชาติ ความเสียสละ ความกล้าหาญและสติปัญญาอันแยบยลที่สามารถพลิกชะตาแผ่นดินจากภัยรอบด้าน ให้กลับคืนสู่ความสงบสุขชั่วนิรันดร์